ภาพถ่ายหน้าจอหรือแคปหน้าจอใน ไอโฟน อยู่ที่ไหน เพื่อนๆครับ สามารถเข้าไปหาและนำมาใช้ได้ง่ายๆ ทำตามขั้นตอนนี้เลยครับ ไปที่รูปภาพครับ
รูปภาพ
แล้วใช้หนึ่งนิ้ว
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ
รูปภาพหน้าจอโฮม เพิ่มปุ่มรายการแถบ เลือกอยู่ อัลบั้ม ปุ่ม ทับสามจากสี่
ไปที่อัลบั้มครับ และใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
เลือกอยู่ อัลบั้มรังเทศในรูปภาพศูนย์รูป
หลังจากนั้นปัดไปทางขวาก็จะเจอว่ามีโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ เช่นของกรุงไทย
ผู้คนและสถานที่ หัวข้อ ผู้คน รูปภาพสองรูป สถานที่ รูปภาพสิบแปดรูป
อ่า เขาก็จะบอกนะครับว่าสถานที่มีอยู่กี่รูป
ประเภทซื้อ หัวข้อ
ประเภทสื่อ
วิดีโอ ยี่สิบเอ็ด ปุ่ม
วิดีโอ ยี่สิบเอ็ด
ภาพถ่ายหน้าจอ ห้า ปุ่ม
นี่ไงครับ ภาพถ่ายหน้าจอ ห้า เท่ากับว่ามีภาพถ่ายหน้าจออยู่ ห้า รายการในโฟลเดอร์นี้ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ จึ๊กๆ หลังจากนั้นนะครับ
ภาพถ่ายหน้าจอ
ก็จะเข้ามายังในอัลบั้มนี้ในโฟลเดอร์นี้แล้วนั่นเองนะครับ เราก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบนครับ
ภาพอัลบั้ม ปุ่มย้อนกลับ เลือก ปุ่ม
แล้วปัดขวามาครั้งหนึ่งจะมีคำว่าเลือก ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปตรงคำว่าเลือกครับ จึ๊กๆ
เลือก ไม่ให้เลือก ยกเลิก ปุ่ม
หลังจากนั้นนะครับ
แถบเครื่อง ลบ ไม่ให้เลือก ปุ่ม
ในกรณีที่มันมีรูปภาพหรือว่าภาพถ่ายหน้าจอเป็นจำนวนมากนะครับ เราก็สามารถใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงขวาล่างนะครับ แตะตรงขวาล่าง
ภาพถ่ายหน้าจอ ภาพถ่ายหน้าจอ แถบเครื่องมือ เลือกรายการ
หลังจากนั้นเราก็ปัดซ้ายย้อนกลับมา
ลบ ไม่ให้เลือก ปุ่ม
ก็จะเจอลบนะครับ ปัดซ้ายย้อนไปอีก
แชร์ ไม่ให้เลือก ปุ่ม รูปภาพห้ารูป
อ่า เขาก็จะบอกจำนวนรูปภาพที่มีอยู่ในโฟลเดอร์นี้นั่นเองนะครับ
ภาพถ่ายหน้าจอยี่สิบเอ็ด
ปัดซ้ายไปอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ยี่สิบหก
เขาบอกว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที อันนี้ อ่า ผมปัดจากขวาไปหาซ้ายนะครับ แล้วถ้าเกิดผมปัดไปทางซ้ายอีก
ภาพถ่ายหน้าจอ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ผมปัดซ้ายกลับไปอีก
ภาพถ่ายหน้าจอ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่
อ่า เพื่อนๆครับ สรุปง่ายๆว่าอันไหนที่เราทำรายการก่อนก็จะอยู่ทางซ้าย อันไหนที่เราทำรายการหลังๆก็จะอยู่ทางขวานั่นเองนะครับ สมมุติว่าผมจะเลือกรายการนี้ที่ว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะครับ ผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊ก
เลือกอยู่ ภาพถ่ายหน้าจอ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่
ๆอ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นปัดไปทางขวา หรือใช้หนึ่งนิ้วจิ้มตรงขวาก็ได้นะครับ
ภาพถ่ายหน้าจอ ภาพถ่ายหน้าจอ แถบเครื่องมือ
ให้ได้ยินคำว่าแถบเครื่องมือ
ภาพถ่ายหน้าจอ รูปภาพห้ารูป แถบเครื่องมือ แชร์ ปุ่ม
อ่า แถบเครื่องมือแชร์
ลบ ปุ่ม แชร์ ปุ่ม
ตรงคำว่าแชร์นี่แหละครับ ปัดฟังดูดีๆนะฮะ
ลบ ปุ่ม
อันนี้คือลบนะครับ
เลือกรูปภาพอยู่หนึ่งรูป
อ่า แล้วเขาบอกว่าเลือกอยู่หนึ่งรูป อันนั้นคือปัดไปทางขวา ปัดย้อนกลับมาตรงคำว่าแชร์นะครับ
ลบ ปุ่ม
อ่า ปัดมาอีกครั้งหนึ่ง
แชร์ ปุ่ม
พอบอกว่าแชร์ก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กๆเลยครับ
แชร์
หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างมานะครับ
เลือกรูปภาพอยู่หนึ่งรูปหัวข้อ ไม่มีการทำงาน ปิด ปุ่ม รายการรูปภาพที่เลือก ภาพถ่ายหน้าจอ ภาพถ่ายหน้าจอ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ รูปภาพ ไลน์ ปุ่ม
ว่าเราจะแชร์ไปไหนนั่นเองนะครับ
เมล ปุ่ม
ก็จะมีเมล
ไลน์ ปุ่ม
มีไลน์ สมมุติว่าผมแชร์ไปที่ไลน์ก็แตะตรงไลน์นี่แหละครับ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กๆ เลือกไลน์ไป แล้วนะครับ
Navi icon close ปุ่มปิด
หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างไลน์แล้วครับ
Navi icon search ปุ่ม
แล้วก็ปัดไปหาได้เลยครับ
ค้นหา แชร์กับ
อ่า เขาบอกว่าแชร์กับ แชร์กับตรงนี้คือแชร์กับใคร รายชื่ออะไร ห้องแชทอะไรนั่นเองนะครับ ปัดขวาต่อไปได้เลยนะครับ
ชาเย็น ปุ่ม
สมมุติว่าผมจะส่งให้ชาเย็นเนี่ยฮะ ผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กๆ
เลือกอยู่ ชาเย็น
แต่ถ้าเกิดเพื่อนต้องการส่งให้เพื่อนคนอื่นๆมากกว่าหนึ่ง ก็สามารถปัดไปหารายชื่อนั้นๆ แล้วก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อเพิ่มรายการได้เลยนะครับ เมื่อเราเลือกรายชื่อที่เราต้องการแชร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน
แชร์ ปุ่ม
ตรงคำว่าแชร์ครับ ปัดดูอีกทีนึงก็ได้ครับ ปัดไปทางขวาหรือว่าปัดย้อนกลับมาทางซ้าย
เลือกหนึ่ง
นี่ไงครับ เขาบอกว่าเลือกหนึ่ง เท่ากับอะไรฮะ เท่ากับว่าคนที่ผมจะส่งไปให้นะแค่คนเดียวนะครับ
แชร์ ปุ่ม
หลังจากนั้นปัดมาตรงคำว่าแชร์ แล้วผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
แชร์
เพียงแค่นี้แหละครับ
อัลบั้มปุ่มย้อนกลับ
เพียงแค่นี้แหละครับ รูปภาพถ่ายหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอที่เรามีอยู่ในเครื่อง เราก็ส่งไปให้ปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถฝึกทำรายการอันนี้ได้ด้วยตัวเองแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นนะครับ การมองไม่เห็นของเราไม่น่าจะเป็นอุปสรรคตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ